ลงรถแล้วนะคะพี่น้องขามาถึงแล้ว บรรยากาศวันที่ สิบเอ็ด นะคะ กุมภาพันธ์ ยามเช้า เจ็ดโมงสี่สิบหกนาที เป็นเวลาของยายจ๋าลงรถเมล์ หน้าโบสถ์ ชีวิตของอีแจ๋ว เดี๋ยวเราเดินไปดูโบสถ์กันนะคะ ชีวิตคนเราจะฉุดคิดก็ต่อเมื่อชีวิตมีปัญหา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วพี่น้องจ้า อีแจ๋วลงรถเมล์แล้วนะคะ มาดูโบสถ์ทางนี้ เขาปิดไฟแล้วก็จะเงียบเหงาเนาะ วันนี้ถือว่ามีแสงแดดแล้วนะ รู้สึกว่าอุ่นๆเนาะ นี่เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมานั่งคุยเนาะ ส่งกำลังใจนะคะ ถึงเรื่องราวหลายเรื่องราวที่เราพูดคุย ขอบคุณมากๆเลยพี่น้องจ๋า คอมเมนต์เพื่อนพี่เนาะ เติมเต็ม กับสิ่งที่ยายจ๋าพูดคุยแล้วก็ได้เป็นแนวคิดเพิ่มเติมให้กับเจ้าของเรื่องด้วยเนาะ พี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะ จริงๆเนาะ เจ้าของเรื่องก็ฝากขอบคุณมาณที่นี้นะคะ จริงๆเรื่องที่พูด อ่า วันนี้เราจะพูดถึง <coughs> คนเราเนี่ย จะฉุดคิดก็ต่อเมื่อชีวิตมีปัญหา อันนี้มันจริงนะ เมื่อก่อนน่ะเราคิดว่าชีวิตเราง่ายๆ อืม ถ้าแบบราบรื่น ราบรื่นนะคะ เรียบร้อยในสิ่งที่เราต้องการตลอดมา เราก็จะไม่ฉุด เนาะ คิดและวางแผนให้กับตัวเอง พอสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ มันไม่ได้ดีหรือว่าราบรื่นตลอดเวลา เนาะ มันก็เลยเกิดเรื่องที่ทำให้หลายๆคนเปลี่ยนแปลงความคิดนะคะ วางแผนชีวิตใหม่ อืม แล้วสิ่งที่เราเป็นคือเราอยู่ไกลนะ อยู่ต่างแดนเนี่ย มันเป็นอะไรหลายอย่างที่เราต้องพร้อมนะ ทำใจ อืม เข้มแข็ง ต่อสู้ในสิ่งที่เราต้องสู้ และต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เรา รับผิดชอบทางเมืองไทย จริงๆแล้วเมียฝรั่งเนี่ยบอกเลยว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ ยายจ๋าจะบอกว่า เป็นผู้พลีชีพผู้เสียสละเลยเอา สำหรับคำว่าครอบครัวนะคะ คำว่าพ่อแม่ คำว่าพี่น้อง อืม คิดว่าตัวเองมีโอกาสกว่าใคร คำนี้แหละ ตัวยายจ๋าก็เป็นนะคะ พูดตรงๆ คำว่าคิดว่าตัวเองมีโอกาสกว่าใคร อืม แล้วนึกถึงความลำบาก ความทุกข์ยากของครอบครัวที่เป็นมาก่อน คิดถึงความทุกข์ยากลำบากด้วยกัน วัยเด็กนะคะ และหนึ่งหัวใจใหญ่ๆเลย ข้อหนึ่งสำคัญใหญ่ๆเลยก็คือ ความสุขของพ่อแม่นะ นั่นคือพลังและกำลังใจของลูกในต่างแดนเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้องหรือหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเกิดขึ้น เรื่องทางเมืองไทยแล้วเราต้องเลือก อืม พวกเราต้องเลือกนะ ชีวิตตัวเราก็ต้องรับผิดชอบ แต่ลองย้อนมองดูจริงๆนะคะ ตัวเราเนี่ยยกความสำคัญ ไปให้ครอบครัวทางเมืองไทยทั้งหมดเลย เนาะ อืม อย่างเนี้ยพ่อแม่เจ็บป่วย อืม เรานะ พี่น้องดูแลเขาบอกเขาเหนื่อยเขาต้องรับผิดชอบครอบครัวเราก็เข้าใจ แต่ในมุมมองเขาเห็นว่าเราส่งเงินได้มีเงิน ทำไมเราไม่เลือกที่จะไปดูแลเอง อ่า แต่เขาลืมไปว่า เงินที่ได้มาจากการทำงาน ถ้าเราหยุดงานยาวไป ใครจะรับผิดชอบส่วนนี้นะ มันอยู่ที่อารมณ์ในการโต้ตอบกันไง กับการพี่น้องนะคะ อันนี้เจ็บปวดเนาะ มันเป็นความเจ็บปวดที่เขาพูดโดยที่เขาไม่คิด อืม โดยที่ทำให้พี่สาวเสียใจนะคะ อ่า เนาะ แต่ว่ายายจ๋าก็เป็นมุมหนึ่งที่โชคดีตอนพ่อเจ็บป่วย เราคุยกับน้องทุกคนพี่ทุกคน ทุกคนเข้าใจ เงินอย่าบอกว่าไม่สำคัญนะคะ หลายๆคนบอกว่าพ่อแม่ต้องการ แค่ลูกกำลังใจมาดูแล แต่ถ้าเราไม่มีอะไรที่ support ให้เขาสบาย คิดไหมว่าสิ่งนั้นน่ะจะเกิดขึ้นยังไง นะคะ แม่บอกว่าสำหรับแม่ยายจ๋าเนาะหยิบยกหยิบยกมาเสริมนะคะว่าแม่บอกว่าขอบคุณยายจ๋าถ้าเธอไม่ได้ไปอยู่เมืองนอก นะ แม่ก็ไม่ได้มีอายุยาวจนถึงวันนี้ แม่เคยเจ็บป่วยหนักนะคะ จนไม่ไหวเหมือนกัน พ่อก็เช่นกันนะคะ ถึงแม้สองปีมานี่พ่อจากไปแต่ ก่อนที่พ่อจากพ่อก็เคยป่วยหนักชนิดที่ไปนอนโรงพยาบาลพิษณุโลกยาว อืม เราก็เป็นส่วน support คือเงิน เรามีพี่ชายมีน้อง สะใภ้มีน้องชายมีน้องสาวคอยวิ่งช่วยดูแล นี่แหละเขาบอกว่าถ้าครอบครัวเข้าใจพี่น้องเข้าใจ เรามีพี่น้องหลายคน อืม คำว่าฝรั่งพูดว่า ทำไมนะ อันนี้ไม่ใช่สามียายจ๋านะคะ ทำไม ครอบครัวคนไทยเนี่ย จะยกภาระให้แต่เมียฝรั่ง อันนี้คือปัญหาของเพื่อนยายจ๋านะ เธอมีพี่น้องตั้งห้าคนสี่คนนะ ถ้าสมมุติว่าช่วยเหลือกัน คนละพันสองพันสามพัน มันก็แฟร์ไหมนะ คำนี้ยายจ๋ายังบอกโอ้โหกล้านะเนี่ย เออ แต่เขาก็พูดถูกอ่ะ ไม่ผิดนะคะ เขาพูดถูก แล้วทีนี้ อ่า เราไปไม่ได้ใช่ไหม เราก็ พี่เขาก็บอกกับสามีว่า ฉันก็ใช้ตัวแทน support คือเงิน โอเค สามีเขาก็แฟร์ๆโอเค เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะต้องแนะนำให้เขาจนเข้าใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝรั่งก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีในมุมที่ว่าเพียงแค่ตัดบทไม่อยากทะเลาะกับเมีย แล้วก็ไม่อยากให้เมียมีปัญหา แล้วก็ไม่อยาก อ่า ทะเลาะกันเนาะ อืม และหนึ่งสิ่งเมียทำงานเองนะคะ เนาะ นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งยายจ๋าพูดกับสามีเสมอ ถ้าเป็นไปได้ ยามแก่เฒ่า ยามแม่ไม่สบายเนี่ย ปวดใจสุดๆ สามียายจ๋าจะมากอด อ่า เอาเขาเรียกว่าให้กำลังใจแล้วบอกเนาะ แม่เรายังแข็งแรง แม่เรายังอยู่อีกนาน เธออย่าคิดมากเนาะ วันข้างหน้าค่อยว่ากันอีกที แต่ในมุมเราอยู่นานน่ะ เข้าใจปะ มุมเราอยู่นานน่ะ เราอยู่ตรงเนี้ย เราเห็นหลายๆคน และสิ่งที่เกิดขึ้นกับยายจ๋าผ่านมาก็คือพ่อจากไปแล้วโดยที่เราก็ไม่ได้ไป โอเค มันติดทั้งโควิดนะคะ แต่ถ้าจริงๆแล้วเหตุผลก็ทั้งเงินทั้งงาน เนาะ เนาะ รวบรวมนะคะ มันไม่ใช่ข้ออ้าง แต่มันเป็นความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับตัวเราก็ต้องยอมรับเช่นกันว่าเรามีหน้าที่ อืม ต้องดูแลครอบครัวและครอบครัวของตัวเอง เราไม่ใช่เป็นคุณนายที่ไม่ได้ทำงาน มีเงินส่งบ้านแล้วพ่อแม่เจ็บป่วย ไม่ยอมไป อันนั้นมันก็จะเป็นมุมหนึ่งที่ อ่า ควรคิดนะคะ นี่แหละเป็นจุดหนึ่ง คำพูดความคิดของพี่น้องนะคะ อ่า ที่เขาพูดน่ะ มันก็ไม่ผิด แต่มันเป็นมุมของเขาในฝ่ายเดียวที่เขาลืมคิดไปว่า อืม คนที่อยู่ตรงเนี้ย เจ็บปวดแค่ไหน คนที่อยู่ตรงเนี้ย ต้องทำงานเหนื่อยแค่ไหน แล้วก็ยิ่งถ้าได้ข่าวพ่อแม่งอมๆอยู่เนี่ย เราไม่ได้หลับได้นอนนะ แต่งานก็ต้องลุกขึ้นมาทำ อืม ภาระหน้าที่ที่นี่ก็ต้องดูแล ใช่ไหม อ่า ต้องดูแลทุกบาททุกสตางค์ พุ่งส่งตรงไปเพื่อที่จะดูแลพ่อแม่ แล้วก็ต้องดูแลคนที่ อ่า เป็นตัวแทนของเราด้วยนะคะ อันเนี้ยเนาะ พูดตรงๆเลย มันก็น่าจะเหมือนกันทุกคน เพราะเมืองไทยการเข้าโรงพยาบาล อ่า เรามีห้องพิเศษ เรามีพ่อแม่พี่น้อง มีพี่น้อง หรือว่าหลานเปลี่ยนกันไปเฝ้าได้ แต่เราก็อุ่นใจถ้าพี่น้องเข้าใจนะ หนึ่งในกำลังใจสำคัญของเราก็คือพ่อแม่นะคะ ที่พูดเสมอว่าไม่เป็นห่วงแม่นะ แม่เข้มแข็ง แต่ความน้อยใจอยู่ในหัวใจของคนแก่ ก็อยากให้เราไป แต่ไม่อยากพูดให้เราเจ็บ แต่คนที่พูดให้เราเจ็บก็จะเป็นพี่น้องนะคะ จะเป็นพี่น้องเนาะ บอกเลยสงสารถ้าได้ข่าวเรื่องเนี้ย ยายจ๋าปวดใจเนาะ ยายจ๋าปวดใจทุกครั้ง เพราะว่ามันหนีไม่พ้นกันทุกคนนะคะ เรื่องการเจ็บป่วยของพ่อแม่เนาะ หรือว่าวันจากลาของเขาเนี่ย นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ยายจ๋าถึงจะไม่ร่ำรวย ทำงานอีแจ๋ว แต่อยากกลับบ้านทุกปี และสามียายจ๋าก็ไม่เคยห้าม เขาก็จะบอกว่าทำเถอะที่รัก อืม กลับบ้านหาแม่เถอะ อย่างวัน อย่างปีเนี้ยเราคุยกัน ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ไป เพราะว่าโควิดใช่ไหม เธอไปเถอะ ไม่เคยห้ามนะคะ อ่า ถ้ามันไม่ติดเรื่องราวเรื่องโควิดจริงๆ อืม แต่มันก็อยู่ในขอบเขตหนึ่งคืองาน ยายจ๋ามีงานประจำนะ อ่า มันจะลาได้ปีละหนึ่งเดือน ยายจ๋าลองถามไว้แล้วสองเดือน แต่ยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อ่า เนาะ <laughs> นี่แหละเป็นเหตุผลของชีวิต เหตุผลที่เราต้องยืนหยัดสู้ เหตุผลที่ต้องเจอคำพูดเจ็บปวด หลายๆคนพูดง่ายนะคะ เงินไม่สำคัญ แต่หนี้สินที่กองบานน่ะ ใครเป็นคนรับผิดชอบนะคะ นี่ยกเรื่องนี้ไปให้พี่เขานะ <laughs> ยายจ๋าโชคดีเคลียร์แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สินพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะเราไม่เอาตรงนั้นมาแบกนะคะ เราเคลียร์ตั้งแต่ของพ่อแม่ตั้งแต่แรก ชีวิตเราก็อยู่แบบเรียบง่ายนะคะพ่อแม่ก็ save สุดๆเพื่อช่วยเราเพียงแค่ดูแลสุขภาพใช้จ่ายนะอ่าอยากบอกทุกๆคนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรามันทำให้เราฉุกคิดและเห็นสิ่งที่เขาคิดกับเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อเราได้ยินคำพูดสิ่งที่เราทุ่มเทมามากกว่าสิบปีนะอ่าเรื่องของพี่เขาเนี่ยนะมามากกว่าสิบปีเราควรคิดและคำนวณตัวเองเลยว่าวันนี้เราจะวางแผนให้กับตัวเองแค่ไหน นะ จริงๆ ทุกครั้งที่เกิดปัญหาหรือเกิดเรื่องราวกับเราเนี่ย มันจะเจ็บปวด กับเรามากๆนะคะ แต่เราก็จะได้เห็นพลัง <laughs> เราก็จะได้เห็นสิ่งความจริง ของครอบครัวความจริงที่เขาคิดกับเรายังไงความจริงสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนนะ อ่ามันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลง กับตัวเองมากขึ้นยายจ๋ามองว่าทุกๆวิกฤตหรือว่าทุกๆสิ่งที่ พ่อแม่พี่น้องพี่น้องทำกับเราเนี่ย เจ็บก็จริงเจ็บแต่จบเจ็บแล้วเราเข้มแข็งเจ็บแล้วเราได้เห็นนะคะอืมได้เห็นสิ่งที่เขาคิดมันดีนะสำหรับเราคนไกลบ้าน เนาะอย่าเสียเวลาเจ็บปวดนะคะพี่น้องคะทุกคนผ่านและเจอมาคล้ายๆกันเลย เอาตรงนี้ลุกขึ้นมาอืมวางแผนให้กับตัวเองเพื่อความปลอดภัยชีวิตหนีไม่พ้นอ่าต้องจาก ไม่ว่าตัวเรานะคะชีวิตทุกวันนี้อยู่บนเส้นด้ายกับโรคร้ายเนาะกับไอเชื้อโรคทั่วโลกเนี่ยอืมมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราระแวงระวังอืมป้องกันความปลอดภัยให้กับตัวเองนะมันเป็นอะไรที่อยู่ยากขึ้นทุกวันแต่ถ้าเราเอาหัวใจไปจดจ่อ กับสิ่งที่เรากำลังเจออยู่และปัญหาทางเมืองไทยที่เราแก้ไม่ได้นะ เราวิ่งไปแก้ความคิดคนอื่นไม่ได้เราต้องหันกลับมาเติมพลังให้กับตัวเองอ่าเติมความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองและจงภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะคะเราทำได้แค่นี้เราเป็นคนธรรมดาเนาะแต่ให้นึกซิว่าสิ่งที่เราแบกภาระมาสิบกว่าปีเนี่ย มันไม่ใช่น้อย อืมแต่ถ้าเราอยู่เมืองไทยยายจ๋าพูดกับแม่เสมอนะคะถ้ายายจ๋าอยู่เมืองไทยอ่าทำไร่หน้าดำปีปีเออรับจ้างวันละสามร้อยนะทำไร่ทำสวน พี่น้องก็คงจะเป็นขี้เมาเช้าโป๊กแลงโป๊กนะ <laughs> แถมไม่มีโอกาสที่จะได้ดูแลแม่เนาะโอเคอาจจะได้ปฏิบัติใช่ไหมอ่ารักษาตามยถากรรม ย้อนคิดสิ ย้อนคิดสิคำนี้ยายจ๋าจะพูดกับแม่เสมอแม่ก็จะพูดเสมอว่าขอบคุณถ้าไม่มียายจ๋าชีวิตแม่ก็คงไม่สบายเหมือนวันนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้ช่วยลูกๆอ่าทุกคนแบบนี้นี่คือคำพูดที่เป็นพลังทำให้เรารู้สึกดีแต่หลายๆคนไม่ได้กำลังใจจากแม่ก็อืมอย่าคิดน้อยเนื้อต่ำใจนะคะมาเติมกำลังใจให้กับตัวเองและจงภูมิใจในตัวเองในมุมที่เราเป็นและเราให้คนที่เรารักและอ่าให้แม่ของเราคือพระในบ้านของเราทำบุญกับใครจะเจริญเท่าทำบุญกับพ่อแม่จงเชื่อนะคะเพราะคนนี้สองคนนี้เป็นคนสำคัญที่ให้ชีวิตเรา ให้เราได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ให้เราได้มีโอกาส ได้เป็นผู้ให้ได้เป็นผู้ช่วยเหลือครอบครัวได้เป็นผู้สร้างนะคะความภูมิใจให้กับตัวเองถึงแม้จะได้คำชมคำติคำด่าบ้างเป็นเรื่องธรรมดาหนีไม่พ้นนะคะแต่เราจง เติมกำลังใจให้กับตัวเองเราต้องทำเท่าที่เราทำได้เท่านั้นจริงๆหนีไม่พ้นเราทำแค่เราทำได้เท่านั้นอย่าลืมวางแผนให้กับตัวเองด้วยอันนี้คือหัวใจสำคัญนะ <laughs> แจ้งแล้วพี่น้องจ๋าแปดโมงแล้วนะคะ <laughs> ไปทำงานกันเถอะอืมวางแผนยามแก่นะอยู่ที่นี่เราทำงานเนาะแก่ไปเราก็ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องหวังว่าจะให้ลูกเต้า อ่าเลี้ยงดูนะคะสำหรับตัวยายจ๋าเนาะ <laughs> อ่าแล้วก็ไม่ต้องมองถึงเงินเกษียณผัวนะจริงๆเพราะตัวเองทำงานที่นี่นี่คือสิ่งดีเนาะม้วนมากับอ่าชีวิตอ่าอีแจ๋วยายจ๋าก่อน นี่คือสิ่งดีที่ปลอดภัยถ้าเราไม่ตายก่อนปลดเกษียณ <laughs> เราก็สบายนะคะเนาะการวางแผนทำงานเมืองนอกเป็นสิ่งที่ปลอดภัยแล้วก็วางแผนให้ตัวเองด้วยนะคะเป็นสิ่งดีมากๆอย่ากลัวเนาะที่จะลุกขึ้นมาสู้ขึ้นมาสร้างแล้วก็มาทำงานนะคะเพื่อที่จะเป็นหลักค้ำประกันหนึ่งเจ็บป่วยสองสวัสดิการหลายอย่างนะคะสามยามแก่เฒ่าเราจะได้อะไรอยู่ประเทศไหนลุกขึ้นมาเรียนรู้นะคะพี่น้องคะ ไปทำงานก่อนค่ะสู้ๆเนาะแสงแดดอุ่นๆมาแล้วพี่น้อง ย้อนมาทางนี้นะคะ อ่าไม่มีไฟก็สวยไปอีกแบบเนาะ อ่าเดินไปอีกนิดนึงนะคะไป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  ด้านนู้นทางนู้นเราก็ยาวไปทางนู้น อาจจะขึ้นรถไฟ นี่แหละชีวิตในต่างแดนนะคะด้านนู้นก็จะเป็น ทางตะวันขึ้นก็จะเป็นทางรถไฟท่ารถเมล์ใหญ่อยู่ด้านนู้นนะคะ นี่แปดโมงเช้านะคะตอนนี้ <laughs> โอเคค่ะ bye bye อยู่เมืองสวยหรืออยู่เมืองยักษ์นะคะ เราจะอยู่ยังไงให้เข้มแข็งเนาะ อ่าภาษาก็ไม่ใช่ภาษาเรา แต่ทุกอย่างเราเรียนรู้ได้นะคะ อยู่ที่เราต่างหากที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองยอมรับในสิ่งที่เราเป็นนะคะ สิ่งที่เราได้เนาะรักษามันไว้ให้ดีนะคะ พี่น้องคะไว้เจอกันค่ะ bye bye อีแจ๋วทำงานก่อนนะคะ